ท่าทางเหมือนมารอใครเลย
สิงคอน
มาได้ไงเนี่ย
บิลลี่บิลลี่บิลลี่เป็นไง ไม่มีอะไรติดขัดใช่ไหม
ไม่มีครับเหลือแค่วันนัดส่งของเท่านั้น
อะไรของนายเนี่ย
ฟังก่อน
ตังค์ไม่เกี่ยวอะไรกับโจร
แล้วทางผู้พันอูท่านล่ะ
อืม นั่นก็ไม่ติดปัญหาอะไรครับท่านบอกว่าจะมารับของด้วยตัวเองเลย
ทุกอย่างนี่มันช่างลงตัวจริงๆ
นายสิงคอนนี่สุดยอดจริงเลยนะครับยืมมือนายเรืองเดชและนายไมเคิลทำงานเสร็จก็กำจัดทิ้ง เฉียบคมจริง
ๆบิลลี่ คนเราเนี่ยนะ มันก็ต้องโตสิ จะให้เป็นขี้ข้าเขาตลอดได้ยังไง
ๆเออว่าแต่นายสิงคอนจะเอายาเสพติดเหล่านั้นมาได้จริงเหรอครับ
แน่นอน ฉันเอามาได้ทั้งหมด
โอ้ย
นี่
เฮ้ย
ไอ้ทุเรศ
เฮ้ยคุณคุณจะมา
นี่นี่ไอ้ทุเรศไอ้บ้า
โอ้ย เฮ้ยคุณจะมา
ลามกเฮ้ย
คุณจะมาต่อยผมทำไมเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย
แล้วที่นายทำเมื่อกี้นายบอกนายกล่าวฉันก่อนหรือไงฮะ
โอ้ยคุณคุณไม่เห็นเหรอสิงขอนมันเดินมาขนาดนั้นน่ะเราก็ต้องเล่นไปตามบทบาทสิครับ เอาเรื่องงานก่อนเนี่ย ไอ้สิงขอนเนี่ย มันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะ
สิงขอนจะเอายาเสพติดชุดนั้นไปขายให้นายพลอูท่าน เขารู้ได้ไงว่ามันอยู่ที่ไหน
คราวนี้จะได้รู้สักที ว่าใครคือมิสเตอร์เอ็กซ์
ทำไมนายถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็งานใหญ่ขนาดนี้ถ้ามันไม่ลงมาเล่นเอง ก็กระไรอยู่จริงไหมล่ะ
ไปก่อนละ ไป
นี่คุณ
อะไร
คราวหน้าเนี่ย ถ้าผมจะจูบคุณอีก ผมจะบอกคุณล่วงหน้านะครับ
คุณเล่นยังจะมาเล่นอีก
เฮ้ยคุณคุณสิ่งของไปแล้วนะ
รีบตามไปสิ
BUGABOO Inter